สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 26 สิงหาคม 67 นะครับ Geographic Risk สงครามฮามาสอิสราเอลจะขยายวงกว้างได้แค่ไหน ตอนนี้ก็โจมตีเข้ากรุงเทลอาวีฟตลอดเวลา และสกายร็อกของอิสราเอลจะสกัดกั้นได้ จะต้องมี mistake เข้าไปในเรื่อยๆ นี่คือสิ่งที่อเมริกาโจไบเดนพยายามบีบเบนยาฮูให้ยอมเจรจาและรีบปล่อยตัวและถอนกำลังออกมา ก็มีฝ่ายทหารนะครับที่จะเริ่มสนใจแต่เบนยาฮูจะใช้สิทธิยับยั้งนั้นก็คือความขัดแย้งภายใน กลับมาดูเรื่องของยูเครนกับรัสเซียนะครับ รัสเซียก็บุกยึดโดเนตสเข้าไปเรื่อยๆ จนครอบครองดินแดนน่าจะเป็น 20% เข้าไปแล้ว ขณะที่ ยูเครนนั้นก็พยายามโจมตีในไครของประเทศรัสเซียที่ติดพรมแดนกันอยู่นั้น และใช้อาวุธสงครามต่างๆ ที่ฮามาสเอ่ย ไฮมาเอ่ยแต่จรวดเลย และยังไม่มี F-15 ขึ้นนะครับ นี่คือภาพรวมที่เป็นของ Geographic Risk ที่ฝ่ายตะวันตก พยายามที่จะไม่ยอมให้รัสเซียที่ได้บุกยึดไปเมื่อ 2 ปีแล้วเข้าสู่ปีที่ 3 ในอีก 3 เดือนข้างหน้า ขณะเดียวกันของอิสราเอลนั้นก็คือวันที่ 7 ตุลานั้นก็อีก 2 เดือนข้างหน้าก็เช่นเดียวกัน นี่คือภาพรวมขณะเดียวกันในการเลือกตั้งวันที่ 5 November ระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์ก็เป็นตัวแปรเหมือนกันเช่นเดียวกันถ้าทำมาปัญหาเรื่องของ Geographic ในเรื่องของสงครามนั้นก็คงจะเบาบางลง แต่ในเรื่องสงครามการค้านั้นหนักหน่วงยิ่งขึ้นเก็บภาษีทั่วทั้ง ในสหรัฐเองและบริษัทใหญ่ๆเองก็จะต้องโดน นี่คือภาพรวมนะครับ แต่นโยบายหาเสียงเห็นชัดเจนครับ ประชานิยมทั้งสองฝ่ายนะครับคามาลาแฮร์ริสก็จะลดภาษี การทำงานทรัมป์ก็เช่นเดียวกันทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่ กองทุนต่างๆในเรื่องของ budget ของรัฐบาลของแต่ละเมืองทั่วโลก โดยตัวตกนั้นจะต้องเพิ่มมหาศาลเฉพาะ EU นั้น แล้วก็ NATO ต้อง 2% นั้นของงบประมาณที่จะต้องซื้อสะสมกำลังอาวุธ Defense นี่ขนาดเดียวกันของอังกฤษเองก็กำลังแย่เช่นเดียวกัน ขนาดเยอรมันก็เหมือนกันการเรื่องของ UK นั้นจะถูกร่อยหรอในการช่วยเหลือแน่นอน เพราะทุกคนไม่ไหวในเรื่องของกลุ่มนาโต้กลับมาดูเรื่องของการเลือกตั้งคามาลาแฮร์ริสโอกาสนั้นชนะค่อนข้างจะมีมากหน่อย แต่โดยภาพรวมแล้วก็จะดูว่าการต่อเนื่องนโยบายของเดโมแครตและตั้งทีมวอลขึ้นมาจะเจรจากับจีน เพราะรู้เรื่องของจีนมาตลอด 20-30% ต่อปีนั้นจะมีความช่วยเหลือกันได้อย่างไร กลับมาดูเรื่องของ asset allocation ให้ดีนะครับ ทุกคนกำลังพุ่งเป้ามา overweight ใน emerging market มากยิ่งขึ้น และออกจากสกุลดอลลาร์เข้าสู่ทองคำและเข้าสู่ในของ commodity อื่นๆ ทั้ง agriculture ทุกอย่างที่เป็น raw material นี่คือภาพรวมของ geographic และการ macro outlook ในการลงทุน asset allocation ให้ดี กลับมาดูข้อเทรนด์ดอกเบี้ย เจพาวพูดแล้วยังไงลดดอกเบี้ยแน่ในเดือนหน้านี้ 0.25 ทั้งปีนี้อาจจะแค่ 0.5 หรือจะกลายเป็น 0.75 หรือ 1% แล้วแต่ เพราะบางคนยังมีความเชื่อว่า November จะลด 0.5 เป็นไปได้หรือไม่ แต่โดยภาพรวมคือเทรนดอกเบี้ยต้องลงละ ไม่นั้นภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ ปัญหามันเกาะ สะสมมานานมาก และธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่มีความอยู่รอดได้ก็ล้มละลายไป ถูกบริษัทใหญ่กลืนเข้าไป นี่คือเห็นชัดเจนของ asset allocation ทั้งหมดในการ เติบโตแกร่งด้วยการ earning result ทุกอย่างได้จากอะไร แต่ชัดเจนนะ ธุรกิจใหม่ๆ ก็คืออะไรครับ wellness healthcare และอุตสาหกรรม EV เข้ามาทดแทนและนโยบายของ ภาครัฐต่างๆ ที่ให้เงินกองทุนช่วยเหลือ 7,000 ล้าน แล้วก็ 10,000 ล้าน เหรียญนั้นต่อคันที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ 7,000 ดอลลาร์ 10,000 ดอลลาร์ ขณะที่ของไทยเมื่อสมัยลุงตู่นะครับ 2 ปีที่แล้ว ให้เงินช่วยเหลือสำหรับ รุ่น EV โมเดล 3.0 นั้น ให้ถึง 100,000 บาท อย่าลืมนะครับ ตรงนี้แหละครับกำลังจะครบรอบใน 5 ปี เพราะเราอุตสาหกรรมไทยนั้นกำลังเติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรม EV ขณะญี่ปุ่นใช้ HEV คือ Hybrid EV นี่คือภาพรวมทุกคนพุ่งเป้ามาลงทุนในประเทศไทยเยอะมากที่สุดในขณะนี้และศักยภาพแต่สิ่งที่เราเองแข่งขันกับเวียดนามหรือรอบบ้าน เพราะว่าค่าไฟเราแพง แต่เราโชคดีนะครับ แก๊สบงกชที่เป็นอ่าวไทยอยู่ ถ้าสามารถเจรจากับรัฐบาลของฮุนมาเนส ได้กับรัฐบาลต่อไป ซึ่งเจรจามาตั้งแต่สมัยลุงตู่แล้วนะครับ ปัจจุบันต่อเนื่องมาเศรษฐา แล้วมาต่อไปรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนี้ ภายใน 2 ปีนี้สามารถเอา แอ่งแก๊สบงกชขึ้นมาใช้ได้ ธุรกิจที่จะเติบโตแกร่ง และทำให้ต้นทุนค่าไฟเราถูกลง ซึ่งเราแพงกว่าเวียดนาม เวียดนาม 3 บาทกว่าของเรา 5 บาทถึง 7 บาทนะครับ นี่คือภาพรวมของอุตสาหกรรมที่เข้ามาตั้งลงทุนในไทยนั้นถึงชะลอตัว แต่โดยภาพรวมใน 2 ปีข้างหน้า เชื่อว่ามีโอกาสสูบก๊าซแหล่งบงกชขึ้นมา กลุ่มที่ได้คือปิโตรเคมและโรงไฟฟ้า ฉะนั้นโรงไฟฟ้าที่consolidate เก็บให้ดีนะครับ เป็นไฮไลท์ที่เติบโตแกร่งแน่นอน เพราะอ่าวบงกชยังไงต้องใช้ได้แน่นอน นี่คือ potential แล้วก็อุตสาหกรรม EV และอุตสาหกรรมชิปเซมิคอนดักเตอร์นี่คือธุรกิจใหม่ๆ ที่ทุกท่านต้องเก็บเข้าพอร์ตให้ดีสำหรับ Fund Manager ในเหล่านี้แหละครับเกา GPSC B กีมแล้วก็ในอุตสาหกรรม EA ก็เช่นเดียวกันที่มีปัญหาภายในนั้น แต่ก็เป็นจังหวะเก็บสะสมที่ ต่ำลงมาในราคาจองอยู่ ขณะเดียวกัน sector ที่เป็นเซมิคอนดักเตอร์ Data Center ที่ไทยเป็นฐาน base นั้น เพราะจีนยิงดาวเทียมขึ้นไป 5-6 หมื่นดวงนี่เพื่อจะระบบ 6G ไม่ใช่ 5G แล้ว ยุโรปยังตามกันไม่ทันอยู่ จะเห็นชัดเจนว่าจีนต้องการ Semiconductor Chip AI มากที่สุด และผลิตมากที่สุด หุ่นยนต์มากที่สุด เช่นเดียวกัน และประเทศไทยก็เป็นฐานผลิตที่เข้ามาลงทุนทั้งนั้น เก็บหุ้นเหล่านี้ให้ดี ยังยืนยันว่าเป็น opportunity ถึงแม้ค่าเงินบาทเราจะแข็ง แต่เมื่อส่งออก double ยังไงอุตสาหกรรมเหล่านี้ก็เติบโตแกร่งแน่นอน Delta Qualcomm Hana KCE แล้วก็บริษัทชิปเล็กๆที่จะถูกเทคโอเวอร์ในอนาคตโดยบริษัทจีนแน่นอน เพราะการ diversify มาลงทุนแถบนี้ เติบโตแกร่งรวดเร็วมาก นี่คือภาพรวมนะครับขณะเดียวกันสินเชื่อแบงก์ก็ต้องมา ฉะนั้น share buyback ใน Q4 จะมีมากขึ้น เทรนด์ของตลาดหุ้นไทยเป็นขาขึ้นแล้วล่ะครับจากนี้เป็นต้นไปแน่นอน เพราะภายใต้รัฐบาลอายุ 3 ปีของอุ๊งอิ๊ง ซึ่งถ้าไม่โดนอะไรก็จะอยู่ได้ถึงแพทองธาร 3 ปีสร้างงานสร้างผลงานแน่นอน แล้วอุตสาหกรรมที่เติบโตแกร่ง ยังยืนยันว่าเป็นของอุตสาหกรรม EV ที่จะเติบโตเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และการที่ได้ของภาษีมาช่วยในการลดต้องสร้างคืนสั่งเข้ามาล้านคันก็ต้องผลิตให้ได้ล้านคันเช่นเดียวกันและส่งออก นี่คือภาพรวม sector เหล่านี้ต้องแกร่ง และอุตสาหกรรมของ healthcare ก็คือกลุ่มโรงพยาบาลก็ซื้อเก็บเข้าพอร์ตฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับแบงก์ อุตสาหกรรม H ของ Health Wellness Healthcare และอุตสาหกรรม Semiconductor Chip และอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าทั้งหมด ที่ต้นทุนเติบโตแกร่งเพราะถูกลงกำไรมากมายมหาศาลแล้วก็ Data Center คือ Cloud Center ทั้งหมด นี่คือกลุ่มของ Mobile เช่นเดียวกันคือ True กับ Advance เก็บ Diversify ให้ดีมากที่สุดสะสม Trend Potential สิ้นปี Set Index แตะ 1,500 ได้แน่นอน สวัสดีนะครับ